สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนบทเรียนนะคะ ที่คุณครูเคยให้ทำไปนะคะคลิปที่แล้วนะคะเป็นการบอกเวลาแบบเต็มชั่วโมงนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ จะเป็นการบอกเวลาแบบเป็นเศษนะคะ เรามาดูแบบแรกกันดีกว่าค่ะ quarter past quarter past นะคะ ตรงนี้จะออกเสียงเสเถอะก็คือตัวสอเสือและตัวทอทหารนะคะ ก็จะเป็น quarter past นะคะ แปลว่า สิบห้า นาทีนะคะ นาฬิกาเราเนี่ยจะไม่ได้บอกแค่ สิบเอ็ด โมงตรง หรือเที่ยงตรงหรือว่า สอง ทุ่มตรงนะคะ ก็จะมีเศษเนาะเรามาดูเศษ สิบห้า นาทีดีกว่าค่ะว่าใช้งานยังไงนะคะ ใช้งานโดยการที่เราเอา quarter past นะคะ ใส่ไปข้างหน้าเวลานะคะอ่า one ปกติเราใช้ one one o'clock คือ หนึ่งนาฬิกาใช่ไหมคะ คราวนี้เราใส่คำว่า quarter past นะคะ ไปด้านหน้าของคำว่า one ก็จะเป็น quarter past one ก็คือ หนึ่งนาฬิกา สิบห้า นาทีนะคะ หนึ่ง นาฬิกานะคะ แล้วก็ สิบห้า นาทีก็จะอยู่ตรงข้างหน้านะคะ เวลาใช้ quarter past นะคะ สมมติว่าจะบอกว่า บ่ายสองไม่ใช่สิสองนาฬิกาสิบห้านาทีแล้วก็ใส่คำว่า to นะคะ ใส่ to ไปตรงนี้นะคะ ใช่นะคะ อ่ะ เรามาดูต่อกันดีกว่านะคะ ถ้าเป็น อ่ะคุณครูจะสาธิตให้ดูดูนะคะ ถ้าเป็น ถ้าสมมติว่าคุณครูจะให้หนูบอกว่าหกนาฬิกาสิบห้า นาที ตรงนี้จะใส่อะไรคะ อ่า ใส่ six นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่เป็น เท่าไหร่คะหกนาฬิกาสิบห้า นาทีนะคะ ลองเปลี่ยนบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตรงนี้เป็น เอา nine แล้วกันค่ะ nine nine คือกี่นาฬิกาคะเก้านาฬิกานั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เก้านาฬิกาสิบห้า นาทีก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะ สิบห้า ก็คือ quarter past นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแบบต่อไปกันดีกว่านะคะ ต่อไปจะเป็น quarter to นั่นเองนะคะ quarter to ก็เมื่อกี้บอกว่า quarter past เมื่อกี้คือ สิบห้า นาทีใช่ไหมคะ แต่ถ้า quarter to นะคะ ก็จะเป็นอีก สิบห้า นาที เป็นเวลาจุดๆๆนะคะ อย่างเช่น เวลาเราใช้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ quarter to six quarter to six ก็คืออีก สิบห้า นาที เป็นเวลา หก นาฬิกาใช่ไหมคะ นั่นก็คือห้าโมงสี่สิบห้า นั่นเองค่ะ หรือ ห้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนั่นเองนะคะ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเรามี หกสิบ นาทีใช่ไหมคะ เราก็เอา สิบห้า นะคะ ไปลบ หกสิบ ก็จะได้เวลา สี่สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ เอาง่ายๆว่า quarter เนี่ยก็คือไปลบกับเวลาด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเวลาที่เราต้องการนะคะ ไปลบกับเวลาด้านหลังนะคะ เช่น เดี๋ยวดูตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ลบก่อนนะคะ อ่ะ ครูจะบอกว่า quarter to three นะคะ quarter to three ก็คืออีก สิบห้า นาที เป็นเวลาเท่าไหร่คะ three ก็คือ three o'clock นั่นเองค่ะ ก็คือ สามจุดศูนย์ศูนย์ น หรือเท่ากับเท่าไหร่คะ เอา สิบห้า นะคะ สิบห้า ไปลบกับ เท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้ที่คุณครูบอกไว้ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาทีนะคะ เอา สิบห้า นะคะ ไปลบ หกสิบ ก็จะได้ สี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ลบเป็น สอง นั่นเองค่ะ คือเราถอยหลังไป สิบห้า นาทีนั่นเองนะคะ อันนี้ถ้า เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะ เอาเป็น quarter to eleven นะคะ eleven ก็คือเท่าไหร่นะคะ สิบเอ็ด นาฬิกานั่นเอง อีก สิบห้า นาทีนะคะ อีก สิบห้า นาที เป็นเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นั่นก็คือกี่โมงนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น สิบโมงสี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ half past นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า half past ได้เป็นยังไง half past ก็คือเวลาจุดจุดจุดกับอีก สามสิบ นาทีนะคะ เมื่อกี้เราบวก สิบห้า ลบ สิบห้า ไปแล้ว คราวนี้เราเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ เรามาดูดีกว่าค่ะว่าใช้ยังไง ใช้บอกเวลานะคะ ก็คือสมมติว่าเป็น half past six นะคะ ก็คือ หกนาฬิกานะคะ six ก็คือ หก ใช่ไหม หกนาฬิกากับอีก สามสิบ นาที ก็คือให้เราบวกเข้าไปอีก สามสิบ นาทีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาลองทำกันดีกว่านะคะ อ่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างเป็น half past ten นะคะ half past ten ก็คืออีกเท่าไหร่นะคะ เวลากับอีก สามสิบ นาที half past ten นั่นเองนะคะ ก็คือเราเอา ten เนี่ย คือ สิบ นาฬิกา ten ใช่ไหมคะ ten ตัวนี้ก็คือ สิบ นาฬิกานั่นเองค่ะ แล้วก็ง่ายๆ คือเราบวกไปอีก สามสิบ นาทีก็จะเป็น สิบจุดสามศูนย์ นาฬิกานั่นเองนะคะ ถ้าเป็น half past เนี่ยเราบวก บวกจากตัวเลขนะคะ เช่นบวกจาก ten ไปอีก สามสิบ ก็จะเป็น สิบนาฬิกาสามสิบ นาทีนั่นเองค่ะ